กำลังจะเตรียมของ จะขึ้นไป เราตอนขาลงมาเนี่ยเราข้ามลำธารลงมานะมันเป็นทางชัน นี่เนี่ยตอนเนี้ยเราต้องเอาขึ้น
เอากี่เส้น
สองเส้นเดี๋ยวมัดโชกซ้ายขวา
สองเส้น เดี๋ยวช่วยกันดึง
ช่วยกันดึงขึ้น
SR นะครับวิบากก็ไม่มีปัญหา
มีคันเดียวเลยที่น่าเป็นห่วงนะครับนอกนั้น VCT อะไรมันขึ้นได้หมด
มันหนักเลยเนาะ
ใช่มันหนักด้วยต้องประคองรถขึ้น
ต้องถ่ายของขึ้นบนก่อน
ถ่ายของ
เดินเท้าก่อน โอเคไป เชะครับเรียบร้อยครับตอนนี้ นอนตากฝนทั้งคืน
ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำเลย อย่ากลัวฝนว่าฝนมันเย็นฉ่ำนี่
อย่ากลัวฝน
โอ้โหรอบนี้หนักกว่าเดิม
เปียกไงพี่
เปียกด้วยไง
เปียกแม่งคูณ2อ่ะ2เท่าอ่ะ
ดูกระเป๋านะครับแบ็คแพ็คของเราแน่น <laughs> ประมาณ10 โลได้
สายเบรก
<laughs> สายเบรกของจริง
เดี๋ยว
ไป
ลูกพี่
เดี๋ยวผมไปช่วยดึงข้างบน
กล้องจับแอร์มันด้วย ใส่เชือกมันเลยไม่ต้องใส่ก็ได้เดินทาง
มา เอ๊ะมันจะสู้ผมอ่ะพี่
ยังไงเลยมันให้จับ ยังไงเลยมันให้จับ
มาเร็ว
จับผมได้เลย อันนี้มานี่มา เนี่ยยังไงมันอยาก
กล้าจับเลย
ยังไงมันอยากมันให้จับยังไง
ไม่รู้ว่ามันจะงับหรือมันจะเล่นด้วยไง
เนี่ยมันจะเงี้ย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 เนี่ย เขาได้ไปเที่ยวนะสนใจเขาเลยนะสนุกไหม สนุกไหมสนุกไหม จะสนุกไหมจะสนุกไหม ชอบใหญ่เลยไป
ตรงนี้ต้องโคตรไปก่อนพี่มันต้อง
เอารถขึ้นมา
มันพุ่งมาเลย
นี่เกียร์ใส่ด้วยเกียร์
นี่นะครับ
เอฟข้าง
ทางที่เราเดินขึ้นมาก็จะเอารถขึ้นมาออกมาให้ได้นะครับขาลงได้นะครับ
ใช่ โอ้โหแม่ง
โอ้ชันนะนี่
น่ากลัวเหมือนกันนะนี่ ใช่เพราะมันชันมาก มันแล้วรถมันหนักด้วย
รถมันหนักต้องดึงเนาะ
ขนาดแม่ง ใช่
ไม่ใช่คนดึงช่วย
ขนาดดีไอซีทีเมื่อกี้ ต้องเข็นตูดขึ้นมาขึ้นไม่ไหวอ่ะ
วางแผนกันก่อน
standby กันตรงนี้เอา SR ขึ้นก่อน
ไปเอารถมาก่อนอะเอา SR ก่อนวิบากไม่มีปัญหาหรอก
วิบากขึ้นได้อยู่แล้ว
โคตรมัน โคตรมันเลย
มาแล้วเสียง SR มาแล้ว
สะใจเลย มาแล้วครับ
ไปพี่คอยช่วยดึง
standby ก่อน มา
ช่วยดันตูดหน่อย เอาเชือก
เราต้องยกหน้าพี่ ใช่เราหน้าเราหลังมันจะได้จะคุย สอดเข้าไปเลยยัง เสียบแกนโชคสองข้าง แป๊บอะ โกงเลย
นี่เนี่ยโชว์ศักยภาพหน่อย
เออ
นี่
ไปได้หมด
ออกแล้ว
ไปได้ทุกที่
เอา
อยู่ของครบแล้ว
ยืนดึงพร้อมๆกันเด้อ
ไป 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 ไปเข็นหลังด้วยเข็นตูดด้วย โอ้ย ร้อนแล้ว <coughs>
พวกมัน
ครับเราตรงนี้ก่อนแล้วกัน
จอดก่อน
จอดก่อนจอดก่อน
บากสบายบากสบายอยู่แล้ว
เป็นไงครับ รอดตาย
โอ้สบายบือเราประสบการณ์แน่นอยู่แล้วเราเข้าป่า
นี่ เอาเวทอาเข้าป่า
เข้าป่า
นี่คือตัวลุย
โอ้ไม่ ทางไม่น่ามาได้นะ
เวลานี่คือตัวลุยเลยใช่ไหม
ตัวลุยเลยพี่เดี๋ยวเปลี่ยนยาง แต่ว่าเสียอย่างเดียวเลย แม่งแพ็คของไม่ได้เหมือนเขา
<laughs>
แม่งแพ็คของแบบแน่นเอียดมาเลยเราได้กระเป๋าใบเดียวอ่ะ
เราต้องทำเหล็กแล้วยังไง
เรามีเหล็กแล้ว
ต้องแลกไอ้นั่นละแลกไอ้นั่นต้องมาละ
เราไปได้ทุกที่อยู่แล้วแต่เราต้องแบกได้ด้วย
แลกมีเนียมเราต้องมาละอะไรนะที่เรากำลังจะพูดเมื่อคืนอ่ะ
แบกมีเนียมไง
มีเนียมเรามีตู้มีเนียมด้วย
ใช่กระเป๋า อะไรนะ ปี๊บปี๊บนี่
ปี๊บใส่เนาะ
อันนี้
ดูวิบากดูวิบาก
ไปได้หมดได้ไหม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ดูของแท้เข้ามา
เอาดูของที่เอาขึ้นเอา
แท้เอาขึ้นหน่อยดิ เดี๋ยวดูติดหินไอ้นั่นติดหิน
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วไปเลย
ติดหินนะเขาดูด้วย
คาดด้วยเปิดคาดด้วย
เดี๋ยว
ช่วยเข็นหน่อยโอ้โหเห็นแต่วิบากก็แม่งไม่ช่วยกันเลย
เอาหินออก
มาเลยเลย
เอามาเลยมาเลย
เลยเลยเลย เลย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  เฮ้
ของจริงอันนี้ของจริง
ย
อันนี้รถของจริงเลยอ่ะ ดูท่าจะสบายกว่าเขาเลยนะ
นั่นเรียบร้อย ขึ้นมาได้แต่หกตัวดับ ไหวไหม
ไปความยากมันอยู่ตรงที่
นาน
ความยากมันอยู่ตรงที่เหยียบหินไปแล้วหินแม่งมันพลิกอ่ะมันแบบ ปุ๊บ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 ปั๊บไปเลยโอ้ย โคตรทรมาน ทลายมั้ง ผมพี่
เอาเลย เฮ้ยคุด ไปค่อยๆหยอดไปหินใหญ่นะขนาด
ตรงนี้แหละน่ากลัว เฮ้ยเจอแม่น้ำแล้วพี่
ถึงแล้ว
แม่น้ำแล้ว ไป เขามากินทิ้งไว้
ตอนแรกนึกว่าเห็ดนะครับ
โอ้
สาจอดรถดูนะครับ แต่มิกบอกว่าเห็ด
พี่ดูตรงนี้ดิ เอ็งเหมือนมีคนเอามาปลูกไว้เลยเป็นกระถางต้นไม้เลยโคตรสวย
โอ้สวยมาก นึกว่าเห็ดอะบอกไกลๆเขาเบื่อแต่เนาะ เดี๋ยว โอเคปะเราเดี๋ยวฝนมาอีกรอบเดี๋ยวสวยเอา
ฝนทั้งคืนเลย มีแต่น้ำอ่ะ
ผมขาดไปเส้นเนี่ย
นี่เรามาถึงปลายทางนี่แล้ว อ๋อ
นี่ใช่ไหมน้ำตก
อ๋อไอ้ที่มันปักหมุดใช่ไหม
แล้วมันอาจจะเดินขึ้นไป
แล้วมันเข้าไปทางไหนพี่เข้าทางนี้
น่าจะใช่แต่เรา
เราเดินไม่ถึงไง
เราเข้าทางนู่น
เดี๋ยววันหลังค่อยมา
วันหลังวันนี้ไม่ไหวแล้วพี่
วันนี้ไม่ไหวแล้วเพลียแล้ว ตากฝนด้วย
<laughs> ทั้งผลทั้งอะไรโอ้โหแบบเจอสารพัดจริงๆอะเฮ้ยเป็นไทยแล้ว
ไปแล้ว
ไทยแล้ว
รอดแล้ว
เออเลยเว้ย จอดนี่เลยก่อน เลยลื่นเลยอ่ะ
ในสุดเราก็ออกมาจนได้ครับตอนนี้ อยู่ที่หน้าฝายน้ำล้นนะครับ
ผมก็ได้ยินแบบพี่ได้ยินนั่นแหละ
แต่ก็ไม่คิดจะมาเนาะ
เป็นไงจาน มันไหม
มันอยู่
โอ้นี่น้ำขังน้ำแบบจะล้นออกมาแล้ว
ใจ ลำบากแบบสะใจเลยอ่ะ
ใจพี่เลยอ่ะตอบโจทย์เลยอ่ะ
เออลำบากแบบสะใจเลย
สะใจอยากลำบากไง
ไม่ต้องลง อยากเห็นหมาสไลด์ไหมพี่
เหี้ย
อยากเห็นหมาสไลด์ไหม
สไลด์ลงนี่นะ
ขึ้นยากด้วยนะ ลงไปก่อนเลยครับ